พ่อครับแม่ครับผมจะไปที่สำนักสักหน่อยบางทีผมอาจจะไม่กลับมากินข้าวเที่ยงวันนี้ หลัวเฟิงลุกขึ้นหลังจากที่ซดข้าวต้มไปถ้วยใหญ่กับเนื้ออีก3ชิ้น วันนี้แค่รอข่าวดีของผมก็พอหลังจากสอบผ่านผมจะโทรมาบอกทันทีนะครับ กงซินหลานหัวเราะและชำเลืองไปทางหลัวหงกัว หงกัวคุณได้ยินไหมพกมือถือเอาไว้ตลอดนะคุณไม่งั้นหลัวเฟิงจะติดต่อคุณไม่ได้นะ ได้สิป่อจะพกไว้ตลอดเลย หลัวหงกัวหัวเราะ โอเคงั้นผมไปก่อนนะครับ หลัวเฟิงขยิบตาให้หลัวฮว่าผู้ซึ่งหัวเราะและยกนิ้วตอบกลับมา แต่เช้าตรู่หลัวเฟิงออกจากชายฝั่งเล็กๆทางตอนใต้ของชุมชนแล้วเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินหมายเลข 11 สถานีจงอันแล้วเปลี่ยนต่อสายหนึ่งมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางเมืองหยางโจวหลังจากลงสถานีปลายทางเขาก็เดินต่อไปอีกราว10 นาทีก่อนที่จะมาถึงสำนักงานใหญ่สำนักขีดสุดประจำเมืองหยางโจว ที่ทำการสมาคมขีดสุด หลัวเฟิงออกจากบ้านราว6 โมงเช้าและมาถึงที่นี่ตอนเกือบจะ8 โมงเช้าพอดี นี่คือเขตหมิงเย่ที่พูดถึงกันสินะ หลัวเฟิงยืนอยู่หน้าประตูบานใหญ่ของเขตอันเงียบสงบแห่งหนึ่งเขตนี้ชื่อว่าเขตหมิงเย่และที่ทำการสมาคมขีดสุดก็ตั้งอยู่ในนี้นี่เอง คุณครับที่นี่คือเขตหมิงเย่ห้ามเข้าใกล้ เพียงแค่ทางเข้าเล็กๆของเขตนี้กลับมีทหารในเครื่องแบบถึง6 นายพร้อมอาวุธครบมียืนเรียงแถวกันอยู่สามารถรู้ได้จากเครื่องแบบของพวกเขาว่าพวกเขาไม่ใช่ตำรวจแต่พวกเขาคือทหารแน่ๆทหารหนึ่งในนั้นพูดเสียงห้าวดังกรุณาถอยกลับไปหากคุณก้าวเข้ามาในเส้นสีเหลืองพวกเรามีสิทธิ์หยุดคุณด้วยกระสุนจริงทันที เหมือนที่ร่ำลือกันเลยแฮ ลัวเฟิงคิดในใจ เขตหมิงเย่ในหยางโจวก็คือที่ตั้งของสำนักงานใหญ่สำนักขีดสุดนั่นเอง ไม่เพียงแต่เป็นที่ตั้งของที่ทำการสมาคมขีดสุดแต่ยังเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่านักสู้อีกด้วย ตามที่เขาลือกันผู้คนที่อาศัยอยู่ในนี้ล้วนเป็นพวกนักสู้กับครอบครัวของพวกเขาทั้งนั้น แม้แต่ตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาที่นี่ได้ตามอำเภอใจด้วยซ้ำลัวเฟิงอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ทุกท่าน ลัวเฟิงยืนอยู่ตรงทางเข้าเล็กๆของเขตและเอ่ยขึ้น ผมเป็นสมาชิกระดับหัวกะทิของสำนักขีดสุดนามว่าลัวเฟิงผมมาที่นี่วันนี้ก็เพื่อทำการทดสอบเตรียมนักสู้ครับ ทางที่ทำการสมาคมขีดสุดจะทำการทดสอบเตรียมนักสู้ในทุกๆวันที่1ของทุกเดือนอยู่แล้ว โอ้ เสียงดังมาจากห้องประจำการของทหารยามชายสูงวัยศีรษะล้านเดินออกมาพร้อมกับโน้ตบุ๊กในมือ เจ้าหนุ่มนายมาแต่เช้าเลยนะนี่ยังไม่ถึง8 โมงด้วยซ้ำ การเข้าทดสอบเตรียมนักสู้ตั้งแต่อายุยังน้อยเช่นนี้อนาคตของนายจะไร้ขีดจำกัดเลยล่ะโอเคขอบัตรประชาชนและบัตรสมาชิกระดับหัวกะทิหน่อยสิ ลัวเฟิงส่งบัตรให้เขา ปี๊บ ข้อความปรากฏขึ้นบนหน้าจอหลังจากการสแกนบัตรประจำตัว อายุ 18 ปี ชายสูงวัยศีรษะล้านมองดูหลัวเฟิงอย่างตกใจแล้วก็หัวเราะออกมา กล้าหาญมากเลยนะที่มาเข้าทดสอบเตรียมนักสู้ตั้งแต่อายุ 18 ปีแบบนี้ฉันหวังว่าวันนี้นายจะผ่านการทดสอบได้แล้วกันนะ ขอบคุณครับ ลัวเฟิงกล่าวตอบ ให้เขาเข้าไป ชายสูงวัยศีรษะล้านโบกมือ ประตูอิเล็กทรอนิกส์บานเล็กๆของเขตเปิดออกโดยอัตโนมัติและตอนนั้นเองทหารนายหนึ่งพร้อมไรเฟิลจู่โจมในมือก็ก้าวออกมาพร้อมเอ่ยขึ้น เดี๋ยวผมจะนำคุณไปที่ที่ทำการสมาคมขีดสุดเองครับหลังจากที่คุณเข้าไปในพื้นที่กรุณาอย่าวุ่นวายนะครับ คุณมีสิทธิ์เพียงเข้าไปในที่ทำการสมาคมขีดสุดเท่านั้นห้ามเข้าที่พักอาศัยของนักสู้หากคุณละเมิดกฎนี้แม้ผมจะไม่ทำอะไรคุณแต่ก็จะมีพวกลาดตระเวนจัดการคุณอยู่ดี ทหารคนนั้นยิ้มเยาะขณะที่บอกเขา ครับไม่มีปัญหา ลัวเฟิงยิ้มเล็กน้อยพร้อมพยักหน้าให้แต่ก็ประหลาดใจอยู่ลึกๆเหมือนกัน แน่นอนว่ามีความร่วมมือระหว่างประเทศกับสำนักขีดสุดเหตุนี้ศูนย์กลางของสำนักขีดสุดจึงมีการคุ้มกันและรักษาความปลอดภัยหนาแน่นเช่นนี้ ว่าทุกหลังคือคฤหาสน์เดี่ยวทั้งนั้นเลย ลัวเฟิงมองไปรอบๆนอกจากศูนย์กลางของพื้นที่ซึ่งเป็นตึกใหญ่โตสูงเด่นแล้วทุกที่ล้วนเป็นคฤหาสน์เดี่ยวทั้งนั้นและระหว่างคฤหาสน์แต่ละหลังก็มีภูเขาจำลองสนามและสนามหญ้าด้วย ภายในที่ทำการสมาคมขีดสุดของเขตหมิงเย่พอลัวเฟิงก้าวเข้าไปในล็อบบี้ของที่ทำการสมาคมขีดสุดทหารคนนั้นก็หันหลังกลับในทันที คุณคะคุณมาเพื่อเข้าทดสอบเตรียมนักสู้หรือเปล่าคะ ภายในที่ทำการสมาคมนั้นหญิงสาวหน้าตาสวยยิ้มทักทายเขา คุณคะเชิญนั่งทางนี้ก่อนค่ะพอ 10 โมงเช้าก็จะเริ่มทำการสอบพร้อมกับคนอื่นๆนะคะ หลัวเฟิงพยักหน้าและเดินไปที่ด้านข้างของล็อบบี้มีที่นั่งเล็กๆพร้อมทั้งบริกรและบาร์เทนเดอร์ประจำการอยู่ที่นั่นด้วย หือ หลัวเฟิงมองดูคร่าวๆก็เห็นมีคน3คนนั่งรออยู่ที่นั่นก่อนแล้ว2คนกำลังนั่งคุยกันและอีกคนกำลังนั่งเงียบๆอยู่บนโซฟา ดูคฤหาสน์พวกนั้นสินั่นและคือสิ่งที่จะได้จากการเข้าร่วมกับทางสำนักขีดสุดในฐานะนักสู้ ชายหนุ่มในชุดเสื้อสีขาวกางเกงขายาวเอ่ยขึ้น เมื่อไหร่ที่ได้เป็นนักสู้และเข้าร่วมกับทางสำนักขีดสุดก็จะได้คฤหาสน์เดี่ยวฟรีและอาศัยอยู่ที่นี่ได้ เฮ้มองดูรอบๆสีหน้าอยู่มากทีเดียวล่ะ แน่นอนที่สุดพื้นที่ของนักสู้แตกต่างจากพื้นที่อื่นๆเยอะดูสิมีคนหน้าใหม่กำลังมา3คนตรงนั้นหันมามองลัวเฟิงลัวเฟิงพยักหน้าให้เล็กน้อยและนั่งลงบนโซฟาข้างนั้น ไม่มีใครรู้จักกันจึงไม่มีการโต้ตอบใดๆเกิดขึ้น ขณะที่เวลาผ่านไปก็มีคนเข้ามาเพิ่มอีก3คนซึ่งลัวเฟิงก็ไม่รู้จักอีกตามเคยอย่างไรก็ตามจากการสังเกตดูทั้ง3คนดูค่อนข้างจะแก่กว่าเขาบางทีอาจจะอายุเกิน30และหนึ่งในนั้นน่าจะเกิน40ด้วยซ้ำฮ่าฮ่า ลัวเฟิง มีเสียงดังแว่วมา ลัวเฟิงสะดุ้งหันหน้าไปดูแล้วก็เห็นชายร่างกำยำพร้อมกับรอยแผลเป็นกำลังเดินตรงมายังเขา นายก็มาเข้าทดสอบเตรียมนักสู้ด้วยเหรอเนี่ย พี่หยาง หลัวเฟิงลุกขึ้นแล้วทักทายตอบ หน้าขายหน้าไปสักหน่อยเมื่อเดือนที่แล้วฉันก็มาแต่แย่จริงความเร็วของฉันแค่ 24.9 เมตรต่อวินาทีขาดไปแค่ขีดเดียวเท่านั้น หยางอู่พูดอย่างเสียมิได้อันที่จริงหยางอู่ผ่านการทดสอบพลังหมัดและปฏิกิริยาโต้ตอบไปนานแล้วแต่ก็เหลือแค่ความเร็วของเขาที่ยังเป็นจุดอ่อน อย่างไรก็ตามเริ่มต้นปีนี้ความเร็วของหยางอู่ค่อยๆเพิ่มขึ้น 24.9 เมตรต่อวินาทีกับ 25 เมตรต่อวินาทีที่จริงก็ไม่นับว่าแตกต่างมากหากไม่มีอะไรติดขัดเขาน่าจะแตะหลัก 25 เมตรต่อวินาทีได้เสียที ผมมั่นใจว่าพี่ต้องผ่านได้แน่ๆพี่หยาง หลัวเฟิงพูดยิ้มยิ้ม คนแซ่หยางคนนี้พยายามมาแล้วหลายครั้งยังไม่เคยผ่านเลยฉันพนันเลยก็ได้ว่าครั้งนี้นายก็จะไม่ผ่านอีก เสียงดังเข้าหูมาจากด้านข้าง ลัวเฟิงหันไปดูก็เห็นชายหนวดเคราเฟิ้มที่กำลังพูดยืนอยู่ หยางอู่จ้องเขม็งทันที คนแซ่ทงนายกล้าพูดกับฉันอย่างนี้ นายเองก็สอบตกมา2 ครั้งไม่ใช่เหรอพวกดูจากความเร็วตอบโต้ของนายเกรงว่าต้องฝึกหนักไปอีก 2-3 ปีแหละ เงียบหน่อย น้ำเสียงเยือกเย็นดังมาจากศูนย์กลางของล็อบบี้ ทั้ง8คนหัวควับไปมองแล้วก็เห็นชายวัยกลางคนซึ่งมาในชุดประจำสำนักฝึก ไปเถอะทุกคนตามฉันขึ้นไปแล้วจะได้เข้าสอบเสียที่จะเอาไว้สำรวมกันด้วยตอนขึ้นไปด้านบนเพื่อนเก่าของพวกเราจากสำนักงานใหญ่ของเมืองหยางโจวมาเยี่ยมเยือนด้วยวันนี้เพราะฉะนั้นอย่าสร้างปัญหากันเด็ดขาด ครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนวดเฟิ้มจอมยโสหยางอู่หรือลัวเฟิงทุกคนต่างได้ยินและก็ปฏิบัติตามแต่โดยดี เพื่อนเก่าจากสำนักงานใหญ่ ลัวเฟิงอดคิดในใจไม่ได้ ต้องรู้ไว้ว่าเมืองหยางโจวมีสำนักขีดสุดและที่ทำการสมาคมขีดสุดอยู่12แห่งแต่ละพื้นที่ของสำนักขีดสุดครูฝึกจะถูกเรียกว่าอาจารย์ส่วนครูฝึกของที่ทำการสมาคมขีดสุดจะถูกเรียกว่าอาจารย์ใหญ่ หลังจากที่เข้ามาในลิฟต์ชายวัยกลางคนในชุดฝึกตัวโคร่งก็กดที่ชั้น 6 ติ๊ง ลิฟต์ขึ้นมาถึงชั้นที่ 6 ครืด ประตูลิฟต์เปิดออกและสิ่งที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าคือโรงฝึกขนาดใหญ่ยักษ์พร้อมกับคนอีกราวๆหนึ่งโหลอยู่ในนั้นลัวเฟิงพอจะรู้จักอยู่หนึ่งคนนั่นก็คืออาจารย์เจียงเนียน พวกเขามาแล้วหยุดสนทนากันได้แล้ว ชายผมยาววัยกลางคนในชุดฝึกพูดขึ้นและพวกเขาก็พากันหันมาที่กลุ่มของหลัวเฟิงเมื่อเผชิญหน้ากับสายตาเหล่านั้นกลุ่มของหลัวเฟิงก็พากันเกรงขึ้นมาทันทีพวกเขารู้ว่าคนที่ปรากฏตัวในที่ทำการสมาคมขีดสุดนอกจากเจ้าหน้าที่บริการแล้วทุกคนเป็นนักสู้ นั่นก็คือคนเหล่านี้ล้วนก็เป็นนักสู้ทั้งนั้นเพราะที่นี่ก็คือสำนักงานใหญ่แห่งสำนักขีดสุดในเมืองหยางโจวนั่นเอง เตรียมพร้อมสำหรับการเข้าทดสอบชายผมยาววัยกลางคนในชุดฝึกออกคำสั่ง ลัวเฟิงเคยเห็นชายคนนี้ทางอินเทอร์เน็ตมาก่อนเขาคือครูฝึกประจำที่ทำการสมาคมขีดสุดอาจารย์ใหญ่แห่งเมืองหยางโจวอูทง เข้ามาทีละคนแล้วส่งบัตรประจำตัวมา นักสู้คนที่นำกลุ่มของลัวเฟิงขึ้นมารับบัตรประจำตัวของทุกคนและนำไปส่งให้อาจารย์ใหญ่ อูทงพลางหัวเราะ หัวหน้าวันนี้คนค่อนข้างน้อยนะครับ8 คนเอง ใช่ อูทงสุ่มหยิบบัตรประจำตัวขึ้นมาและสแกนกับเครื่องตรวจข้างหน้าเขา ตีด มีแสงสว่างวาบซึ่งมองดูเกือบจะโปร่งใสปรากฏขึ้นจากตัวเครื่องพร้อมกับแสดงข้อมูลประจำตัวบุคคลออกมาให้เห็น คนแรกธงกวาน อาจารย์เรียกอย่างเมินเฉย เริ่มจากการทดสอบพลังหมัดแม้แต่คนที่มาจากกองทัพก็ยังต้องมาทดสอบที่นี่รู้ไว้ซะด้วย หลัวเฟิงซึ่งยืนฟังอยู่ข้างๆอดยิ้มออกมาไม่ได้ สำนักขีดสุดถูกก่อตั้งขึ้นโดยผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดบนปฐพีนี้สำนักฝึกมีสาขาอยู่ทั่วทั้งโลกและการทดสอบของสำนักเหล่านี้ก็มีมาตรฐานสูงมากผลการทดสอบนี้จะถูกยอมรับในทุกที่ในทุกประเทศบนโลกนี้ แม้แต่กองทัพหรือนักศิลปะต่อสู้ประจำชาติก็พากันมาที่ทดสอบแบบนี้ที่สำนักขีดสุด ทดสอบพลังหมัด อาจารย์ใหญ่ออกคำสั่ง ครับ เจ้าคนหนวดเฟิ้มก้าวไปข้างหน้าทันทียื่นมือซ้ายออกมาด้านหน้าพร้อมกับในตาที่เบิกกว้างแล้วเขาก็ปล่อยหมัดขวาออกมาเป็นเส้นโค้งพุ่งเข้าปะทะกับเครื่องทดสอบจนสะเทือนเล็กน้อยเครื่องทดสอบแสดงตัวเลขขึ้นทันที986 กิโลกรัม ผ่านคนต่อไปหลัวเฟิง อาจารย์ใหญ่สุ่มเลือกบัตรใบที่2ขึ้นมาสแกนกับเครื่องตรวจเขาอ่านดูข้อมูลประจำตัวและวอดประหลาดใจไม่ได้ ฮืออายุ18 ปีสหายเจียงนี่มาจากเขตอีอันของเจ้าเหรอเนี่ยมีเด็กมีพรสวรรค์ขนาดนี้ด้วยเหรอ ฮ่าฮ่า อาจารย์เจียงเนียนหียืนอยู่ใกล้ๆหัวเราะร่าออกมา เรายังไม่รู้เลยว่าเขาเก่งจริงๆหรือเปล่า ในกลุ่มของนักสู้ที่อยู่ด้านข้างนั้นเสียงย่อหยันดังมาจากนักสู้ร่างท้วม เขาอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากำลังทำอะไรอยู่และเขาอาจไม่แข็งแกร่งเลยด้วยซ้ำ อาจารย์เจียงเนียนจ้องเขม็ง ทำไมอิจฉาเหรอเขตทางเหนือของพวกนายไม่มีอัจฉริยะแบบนี้ละสิลัวเฟิงแสดงความแข็งแกร่งของสมาชิกเขตอีอันให้เป็นบุญตาแขกผู้มีเกียรติหน่อยสิ ครับอาจารย์หลัวเฟิงก้าวออกมาแล้วตรงไปยังเครื่องทดสอบพลังหมัด